สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแหม่ม คุณครูแหม่มจะพาเด็กทุกคนมาทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ ที่มีชื่อว่าเครื่องบินจากไม้ไอศครีมค่ะ เด็กพร้อมที่จะทำหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะเครื่องบินจากไม้ไอศครีมมีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือกาวสองหน้าแบบหนาค่ะ เด็กๆจะใช้กาวสองหน้าแบบบาง หรือว่ากาวลาเท็กซ์ก็ได้นะคะ อย่างที่สองนะคะก็คือกรรไกรค่ะ ระหว่างที่เด็กๆใช้กรรไกรนะคะ ต้องดูแลตัวเองให้ปลอดภัยด้วยนะคะ ให้ผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ อย่างที่3นะคะก็จะเป็นไม้หนีบผ้าค่ะ เด็กอาจจะใช้ไม้หนีบผ้าที่พังแล้วก็ได้นะคะ อย่าลืมขออนุญาตจากผู้ปกครองก่อนนำมาใช้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นไม้ไอศครีมค่ะ ไม้ไอศครีมนะคะ จะมีลักษณะที่มีความยาวเท่าๆกันนะคะ 2 อันค่ะ และไม้ไอศครีมอีกอันนึงนะคะ ก็คือจะตัดให้สั้นเล็กลงนะคะ และอันสุดท้ายเลยนะคะ ตัดให้สั้นให้เล็กลงนะคะ เพื่อเราจะทำเครื่องบินกันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะนำไม้หนีบค่ะ 1 อันนะคะ มาทากาวค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะใช้กาวสองหน้านะคะ ที่ตัดแล้วนะคะ แปะลงไปที่ไม้หนีบค่ะ และก็นำนะคะไม้ไอศครีมค่ะทำเป็นปีกนะคะ แปะลงไปนะคะ ดูระยะให้สมดุลกันระหว่างซ้ายมือกับขวามือนะคะ หลังจากนั้นเราก็กลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ และก็ใช้ นะคะกาวสองหน้าแปะลงไปค่ะ ที่ไม้หนีบนะคะ แล้วก็ดูนะคะกะระยะให้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็กดลงไปแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้เราได้ปีกเครื่องบินแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะมาเติมนะคะ ปีกค่ะ ด้านหลังแบบนี้นะคะ ตัดไม้ไอศครีมให้เล็กลงนะคะ ใช้กาวแปะด้านหลังเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เครื่องบินแบบนี้แล้ว เด็กๆลองดูสิคะว่าเรายังขาดอะไรอีกบ้าง ถูกต้องค่ะ เรายังขาดนะคะ ใบพัดนะคะที่อยู่ด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะทำการ นี่นะคะ ตัดไม้ไอศครีมมาแล้ว แล้วก็แปะกาวสองหน้าลงไปค่ะ นะคะ กดให้แน่นๆเลย เพราะว่าถ้ากดไม่แน่นนะคะ มันอาจจะหลุดได้ นะคะ แล้วก็ แปะลงไปเลยนะคะ กดลงไปแรงๆนะคะ ไม่งั้นกาวมันอาจจะหลุดได้ค่ะ และก็ เติมด้านหน้าให้สวยงามนะคะ แบบนี้นะคะเด็กๆ เราก็จะได้เครื่องบินจากไม้ไอศครีมแล้วนะคะ นี่ค่ะเด็กๆ เป็นไงบ้างคะ เครื่องบินของเด็กๆ เสร็จหรือยังเอ่ย ของครูแหม่มเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ อย่าลืมนะคะ เรามาประดิษฐ์เครื่องบินจากไม้ไอศครีมกัน เด็กๆ อาจจะตกแต่งนะคะ หรือระบายสีให้สวยงามก็ได้ ถ้าใครทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมส่งภาพกิจกรรมสวยๆ มาให้คุณครูประจำชั้นดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ